ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นเยอะมาก เลยอยากจะชวนมาทำเมนูคลีนๆ กันค่ะ วันนี้เลยจะมาทำเมนูปลานึ่งผักนึ่งกันจ้า อันดับแรกก็นำไข่ไก่มาต้มก่อนเลย หลังจากนั้นก็นำปลามานึ่ง ต่อด้วยผักต่างๆ นึ่งเสร็จก็นำมาจัดใส่จานเลยจ้า ทานพร้อมกับน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น หอมหวานอร่อยแบบคลีนๆ ไปเลยจ้า ใครที่ชอบทำเมนูแบบนี้อยากจะแนะนำเครื่องนึ่งไฟฟ้าตัวนี้เลยค่ะ เครื่องนึ่งไฟฟ้า ES931 จาก ZOLELE มีทั้งหมดถึง 3 ชั้น ทำอาหารได้หลากหลายทั้งต้มและนึ่งเลย มีความจุที่ใหญ่ถึง 9.3 ลิตร หม้อเคลือบสารกันติด Food Grade รักษาความร้อนอัตโนมัติ 12 ชั่วโมง ตั้งการอุ่นล่วงหน้า 24 ชั่วโมง หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ตั้งค่า 8 ฟังก์ชันหลักล่วงหน้า แผ่นนึ่งปลอดภัย ทนต่อการกัดกร่อน หม้อเคลือบสารกันติด ไม่มีคราบหรือตะกรัน อุณหภูมิคงที่อัตโนมัติ ตั้งเวลาอัจฉริยะ 24 ชั่วโมงได้ในคลิกเดียว มีการควบคุมอุณหภูมิที่แม่นยำ ทำให้ได้รสชาติที่สดใหม่และนุ่มนวล สามารถมองเห็นอาหารได้ มีเส้นบอกระดับชัดเจน ขนาดเล็กกระทัดรัดมินิมอลสุดๆ แต่คุณภาพดีงามมากจ้า